สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่ 12 พฤษภาคมยังคงที่มีลังเลเมื่อเทียบราคาสุดท้ายวันนี้ราคาทองคำประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกของวันมีราคาคงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 27,550 บาทอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:27 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่ราคาบาทละ 26,950 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 27,050 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดสำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 26,469 บาท 36 สตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ 27,550 บาทส่วนราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ 1,830.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ